โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาจัด 3 อันดับนะครับเกมที่ผมชอบที่สุดใน PSP นะครับหรือ PlayStation and Smart Label นะครับผมนะ นะครับผม เออครับผมนะคือบางคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ย ทำไมถึงไม่5อันดับวะทำไมถึงไม่100 ล้านกว่าอันดับวะทำไมถึงมา10อันดับวะเพราะมันน้อยครับใช่ครับมันน้อย เกมที่ผมชอบใน PSP ก็น้อยนะครับน้อยเลยอะ แต่อันนี้ผมจะเอามาแต่อันดับ ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ชอบที่สุดนะครับผมนะ ก็ ผมจะไม่รวมเกมนะครับที่ผมนะครับ ชอบเหมือนกันแต่ไม่ที่สุดนะครับก็แบบก็ที่สุดได้นะครับก็ที่สุดทำไมอ่ะ ไปเลยนะครับผมนะ อย่า ต่อแล้วกูพูดอะไรของกูเนี่ย ใครที่อยากไปดูแล้วผมก็อย่าลืมผมนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป เกมที่3นะครับผมนะนั้นก็คือเกม Metal Gear Solid เกือบทุกภาคใน PSP นะครับผมนะ ครับผมบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็นเกมที่ผมชอบนะครับแต่เล่นไม่จบนะครับ เล่นไม่จบเลยแบบ not เลยอ่ะ nothing and the smell limpo นะครับผมนะ I'm fucking in Milo เลยนะครับผมนะทุก คนดูก็อาจจะแบบ คิดว่าทำไมวะทำไมเรา ถึงไม่เล่นจบวะเกมสนุกก็ตายก็เรื่องของกูนะครับผมนะคือผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่เกลียดเกม stealth มากนะครับเป็น stealth อ่ะ impossible อ่ะ impossible อ่ะเออนะครับผมอ่ะ ผมนี่เป็นคนที่โคตรจะไม่ชอบเกมแนว stealth ชอบแหละ เป็นคนที่ชอบ แต่ก็เล่นไม่จบอ่ะมันกึ่งกึ่งอ่ะคนดูนะครับมันกึ่งกึ่งนะครับ กึ่งเลยอ่ะกึ่งอ่ะ กึ่ง กึ่งไม่ชอบ stealth กับไม่ชอบอ่ะชอบกับไม่ชอบนะครับ เป็นเกมที่สนุกไหม ผมพูดเลยนะว่ามันสนุกครับ แต่ ภาคที่ผมชอบที่สุดก็ไม่ใช่ภาคนี้นะครับ มันเป็นอีกภาคหนึ่งอะคุณดูแต่ ผมลืมแล้วครับไม่ ได้เล่นนานมากนะครับแล้วก็ไม่อยากกลับไปเล่นอีกครับ ผม ผมมีอีกช็อตหนึ่งผมอ่ะเป็นช็อตที่ผมแบบ เป็นช็อตที่แบบ ถ้าเกิดตอนไหนนะครับ ถ้าเกิดตอนไหนมีการ stealth หรือ อันเอาว่าต้อง มันพูดแบบนี้คุณดู ถ้าเกิดเกมไหนผมนะถ้าเกิดมันเป็นเกมแนว ที่มี stealth เข้ามาอยู่ นิดนึงผมอะ ผมนี่รับประกันได้เลยเว้ยได้เลยนะครับว่า ผมหัวใจเต้นแรงแบบตึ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 บ แน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันในเกมต่อไป เกมที่สองนะครับผมแล้วเป็นเกมต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเกม NBA 2K12 นะครับผมนะ เป็นเพิ่ม ผมนี่ขอพูดก่อน ว่าผมนะครับเป็นคนที่ดูบาสนะครับ ดูบาสนะครับ เอาดูเอาแบบนี้เลยละกันบอลกับบาสผมดูไหน ผมดูทั้งสองนะครับผมนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ ก็ไปทางบาสประมาณ 60% กับบอลก็ 40 นะครับ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็อาจไม่ได้ยินเสียงแบบ รอบข้างผมครับแต่เมื่อกี้ที่ผมเงียบไปเพราะมีคนเปิ้ลรถครับแบบงานงานงานไหนที่โหสัตว์โคตรน่าโตนตีนเลยตนตีนอ่ะ คือน้ำลายก่อนละกัน นะครับ เป็นภาค NBA ที่ผมชอบ ที่สุดนะครับในเครื่อง PSP PSP PSPP นะครับผมนะ ครับ เป็นภาคที่ผมชอบที่สุด ใน PSP แล้วตูจะพูดย้ำทำไมนะครับผมนะผมพูดเลยนะว่าส่วนใหญ่ผมนะตอน ผมเล่นพวกเกม NBA อ่ะอย่างแรกที่ผมจะเข้าไปในโหมดนะเลยผมนะเป็นมันก็คือโหมด All Star นะครับผมมาเป็นโหมดนั่นน่ะยิงแข่งนั่นน่ะ ยิงแข่ง3แต้มนะนั่นแหละครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยเลยกูพูดอะไรขอกูปะเนี่ย เรียบเรียงคำพูดก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมต่อไปเลยนะครับ กับเกมสุดท้ายในคลิปนี้นะครับไป เกมสุดท้ายนะครับผมนะเป็นเกมในตำนานที่ผมโคตรชอบผมนั่นก็คือเกม Call of Duty Road to Victory ผมนะ เป็นเกมของค่าย Activision นะครับผมนะ อ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะผมนะ เป็นเกมนะครับ ที่ทำ Call of Duty ออกมานะครับผมนะ ผมพูดเลยนะ ผมนี่ชอบมากแบบรักเลยเกมเนี่ยโคตรรักอะเป็นเกมแนวสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมนะโซเวียตนะครับผมมาสู้กับนาซีนะครับผม ผมพูดเลยว่าผมชอบมากนะครับ แบบมันมีแบบทุกแบบภาระลากิจเลยอะ นอมังดีอะไรนอมังดี แล้วก็ดีเดย์อะไรอีก อีกเยอะนะครับผมนะผมนี่ชอบมากเลยผมเกมนี้รักรักสัตว์นะผมนะ แล้วยิ่งเป็นเกมที่ทำค่ายแบบ ไม่ใช่ค่ายเลยเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นค่ายที่ทำเกม Call of Duty ออกมาหลายหลายภาคนะครับผมนะ เออนั่นก็คือ Activision อะไร อันนี้แหละนะครับ ชื่อพูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผมนะ โอเคนะครับ Call of Duty นะครับ ผมพูดเลยนะ ว่าใครยังไม่ได้มาเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมนะสนุกมากเลยผมเกมนี้ชอบสัตว์เลยนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับบายไปเจอกันครับผมกับคลิปหน้าบาย